สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม สวนเนกทารินกับสวนแอปเปิลครับใกล้เคียงกันครับท่านผู้ชม มาดูบริเวณรอบๆสวนนะครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับผม โอเคครับมาไปด้วยกันครับผม วันนี้เรามาเก็บเนกทารินนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้จะเป็นเนกทารินนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเนกทาริน ฝั่งนี้จะเป็นแอปเปิล สายพันธุ์ เหลืองนะครับ นี่พาเดินชมครับท่านผู้ชม แต่ว่าแอปเปิลดกมาก นะครับตอนนี้พักเที่ยงครับผม กินข้าวเสร็จแล้ว เดินชมสวน เดินชมสวนครับท่านผู้ชม แอปเปิล ดกมากๆนะครับ อยู่ สวนนี้ก็จะมีหลากหลายนะครับ พืชพันธุ์นานาพันธุ์ครับ เพราะว่าใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับท่านผู้ชม กระชับพื้นที่ พื้นที่1 ตารางวาครับ เป็นเงินหมดนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ รอบๆสวนนะครับท่านผู้ชม เนกทาริน ส่วน ฝั่งนี้จะเป็นสายพันธุ์ RC นะครับ RC ตัว R กับตัว C ครับ เป็นชื่อสายพันธุ์ นี่จะเป็นลายเหมือนเสือดาวนะครับท่านผู้ชม เดินชม สุดยอดมาก อันนี้ยังไม่แดงเท่าไหร่ครับ ถ้าลูกนี้ ยังไม่พร้อมเก็บนะครับ ส่วนลูกนี้จะพร้อมเก็บครับท่านผู้ชม แต่ว่ายังติดเขียวๆอยู่เลย เก็บไม่ได้ ก็ต้องปิดใบออก โอ้โห เป็นแผลแล้ว ต้องแดงๆแบบนี้ แดงๆแบบนี้ก็จะเก็บได้นะครับ เก็บไม่ได้ เหลือไว้ก่อน รอก่อน อันนี้ก็เก็บได้ มันจะเป็นเนื้อข้างในนะครับ อร่อย หวาน นี่ลูกแดงๆแบบนี้จะหวานมาก หวานชุ่มคอเลยครับท่านผู้ชม แบบนี้ สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ สุดท้ายของฤดูกาลนะครับท่านผู้ชม หมดสายพันธุ์นี้ก็คือว่า ฝนมาทันทีเลยครับ สายพันธุ์นี้จะช้ากว่าเพื่อน จะช้ากว่าทุกๆสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม สายพันธุ์นี้ เสร็จสายพันธุ์นี้ก็เริ่มทยอยแต่งกิ่งแล้ว ทยอยแต่งกิ่ง เชอรี่ แล้วก็แอปริคอตจะเริ่มแต่งกิ่งแล้ว อร่อย ยังไม่หวานเท่าไหร่ให้มันแดงกว่านี้ครับ จะหวาน บรรยากาศครับ รกมากนะ หญ้าเขาไม่ได้ตัดครับ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า แอปเปิลเหลืองนะครับกำลังเข้าสีนะครับท่านผู้ชม พวกนี้กำลังเข้าสี โดนแดด เต็มกระเป๋าแล้ว ภายในป่าแอปเปิลครับ
เก็บมันจะขาวด้วย มันจะดอก
เก็บลูกใหญ่นะครับ ไม่ใช่ แดงๆนะครับ วันนี้จะ ใช้เวลาไม่มาก แป๊บเดียวครับท่านผู้ชม ลูกไซส์ใหญ่ เต็ม เต็ม เต็มนะครับ เรียบร้อยเสร็จสิ้นครับ โอเคครับท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ